เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง กามสุตตนิเทส อธิบายกามสูตร ว่าด้วยกามสองอย่าง พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบายกามสูตรดังต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้ากามนั้นสำเร็จด้วยดีแก่สัตว์นั้น ผู้อยากได้กามอยู่ สัตว์นั้นได้กามตามที่ต้องการแล้ว ย่อมเป็นผู้อิ่มใจแน่แท้ คำว่า ผู้อยากได้กามอยู่ อธิบายว่า คำว่ากามได้แก่กามสองอย่าง แบ่งตามหมวดคือ 1. วัตถุกาม 2. กิเลสกาม วัตถุกามคืออะไร คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะที่น่าพอใจ เครื่องปูลาด เครื่องนุ่งห่ม ทาสหญิงชาย แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โค ม้า ลา ที่นา ที่สวน เงิน ทอง หมู่บ้าน นิคม ราชธานี แคว้น ชนบท กองพลรบ คลังหลวง และวัตถุที่น่ายินดีอย่างใดอย่างหนึ่ง เหล่านี้ชื่อว่าวัตถุกาม อีกนัยหนึ่ง กามที่เป็นอดีต ที่เป็นอนาคต ที่เป็นปัจจุบัน กามที่เป็นภายใน ที่เป็นภายนอก ที่เป็นทั้งภายในและภายนอก กามอย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างประณีต กามที่เป็นของสัตว์ในอบาย ที่เป็นของมนุษย์ ที่เป็นของทิพย์ กามที่ปรากฏเฉพาะหน้า ที่เนรมิตขึ้นเอง ที่ไม่ได้เนรมิตขึ้นเอง ที่ผู้อื่นเนรมิตให้ กามที่มีผู้ครอบครอง ที่ไม่มีผู้ครอบครอง ที่ยึดถือว่าเป็นของเรา ที่ไม่ยึดถือว่าเป็นของเรา สภาวะธรรมที่เป็นกามาวจร ที่เป็นรูปาวจร ที่เป็นอรูปาวจร แม้ทั้งปวง กามที่เป็นเหตุเกิดแห่งตัณหา เป็นอารมณ์แห่งตัณหา ที่ชื่อว่ากาม เพราะมีความหมายว่า น่าปรารถนา น่ายินดี น่าลุ่มหลง เหล่านี้เรียกว่าวัตถุกาม กิเลสกามคืออะไร คือ ความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ความดำริ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยอำนาจความดำริ ชื่อว่ากาม ได้แก่ ความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ ความกำหนัดด้วยอำนาจความใคร่ ความเพลิดเพลินด้วยอำนาจความใคร่ ความทะยานอยากด้วยอำนาจความใคร่ ความเยื่อใยด้วยอำนาจความใคร่ ความเร่าร้อนด้วยอำนาจความใคร่ ความสงบ ขออภัยค่ะ ความสยบด้วยอำนาจความใคร่ ความติดใจด้วยอำนาจความใคร่ ห้วงน้ำคือความใคร่ กิเลสเครื่องประกอบคือความใคร่ กิเลสเครื่องยึดมั่นคือความใคร่ กิเลสเครื่องกั้นจิตคือความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลาย สมจริงดังที่พระเจ้าอัฏฐมาสกเปล่งอุทานว่า เจ้ากามเอ๋ย เราเห็นรากเหง้าของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดเพราะความดำริ เราจักไม่ดำริถึงเจ้าอีก เจ้าจักไม่เกิดมาเป็นอย่างนี้ได้อีกละ เจ้ากามเอ๋ย เหล่านี้เรียกว่ากิเลสกาม คำว่า ผู้อยากได้กามอยู่ ได้แก่ ผู้อยากได้กามคือ ผู้ต้องการ ยินดี ปรารถนา มุ่งหมาย มุ่งหวังกามอยู่ รวมความว่า ผู้อยากได้กามอยู่ คำว่า ถ้า แก่สัตว์นั้น ในคำว่า ถ้ากามนั้นสำเร็จด้วยดีแก่สัตว์นั้น อธิบายว่า สัตว์นั้นคือ ผู้เป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร คฤหัสถ์ บรรพชิต เทวดา หรือมนุษย์ คำว่ากามนั้นได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่น่าพอใจ เรียกว่าวัตถุกาม คำว่าสำเร็จด้วยดีได้แก่ สำเร็จผล สำเร็จด้วยดี ได้ ได้รับ สมหวัง ประสบ รวมความว่า ถ้ากามนั้นสำเร็จด้วยดีแก่สัตว์นั้น คำว่าแน่แท้ในคำว่า ย่อมเป็นผู้อิ่มใจแน่แท้ เป็นคำกล่าวโดยนัยเดียว เป็นคำกล่าวโดยไม่สงสัย เป็นคำกล่าวโดยไม่เคลือบแคลง เป็นคำกล่าวโดยไม่เป็นสองนัย เป็นคำกล่าวโดยไม่เป็นสองอย่าง เป็นคำกล่าวโดยรัดกุม ขออภัยค่ะ เป็นคำกล่าวโดยรัดกุม เป็นคำกล่าวโดยไม่ผิด คำว่าแน่แท้นี้ เป็นคำกล่าวที่กำหนดไว้แน่แล้ว คำว่าอิ่ม ได้แก่ ความอิ่มเอิบ ความปราโมทย์ ความบันเทิง ความเบิกบาน ความร่าเริง ความรื่นเริง ความปลื้มใจ ความยินดี ความมีใจสูง ความมีใจแช่มชื่น ความเต็มใจ ที่ประกอบด้วยกามคุณห้า คำว่าใจ ได้แก่ จิต มโน มานัส หทัย ปัณฑระ มนะ มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ มโนวิญญาณธาตุ ที่เกิดจากผัสสะเป็นต้นนั้น นี้เรียกว่า ใจ ใจนี้ไปพร้อมกัน คือ เกิดร่วมกัน ระคนกัน เกี่ยวเนื่องกัน เกิดพร้อมกัน ดับพร้อมกัน มีวัตถุอย่างเดียวกัน มีอารมณ์อย่างเดียวกันกับความอิ่มเอิบนี้ คำว่า ย่อมเป็นผู้อิ่มใจได้แก่ เป็นผู้อิ่มใจ คือ เป็นผู้มีใจยินดี มีใจร่าเริง มีใจเบิกบาน มีใจแช่มชื่น มีใจสูง บันเทิงใจ ปลาบปลื้มใจ รวมความว่า ย่อมเป็นผู้อิ่มใจแน่แท้ คำว่าได้ ในคำว่า สัตว์นั้นได้กามตามที่ต้องการแล้ว ได้แก่ ได้ คือ ได้แล้ว ได้รับแล้ว สมหวังแล้ว ประสบแล้ว คำว่าสัตว์ได้แก่ สัตว์ผู้คล้องอยู่ นรชน มานพ บุรุษ บุคคล ผู้มีชีวิต ผู้เกิด สัตว์เกิด ผู้เป็นไปตามกรรม มนุษย์ คำว่ากามที่ต้องการได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ตามที่ต้องการ ยินดี ปรารถนา มุ่งหมาย มุ่งหวัง รวมความว่า สัตว์นั้นได้กามตามที่ต้องการแล้ว ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ถ้ากามนั้นสำเร็จด้วยดีแก่สัตว์นั้น ผู้อยากได้กามอยู่ สัตว์นั้นได้กามตามที่ต้องการแล้ว ย่อมเป็นผู้อิ่มใจแน่แท้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าเมื่อสัตว์นั้นอยากได้กามอยู่ เกิดความพอใจแล้ว กามเหล่านั้นเสื่อมไป สัตว์นั้นย่อมเจ็บปวด เหมือนถูกลูกศรแทง คำว่า ถ้าเมื่อสัตว์นั้น ในคำว่า ถ้าเมื่อสัตว์นั้นอยากได้กามอยู่ ได้แก่ เมื่อสัตว์นั้นคือผู้เป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร คฤหัสถ์ บรรพชิต เทวดาหรือมนุษย์ คำว่า อยากได้กามอยู่ ได้แก่ ต้องการ ยินดี ปรารถนา มุ่งหมาย มุ่งหวัง กามอยู่ อีกนัยหนึ่ง สัตว์ย่อมไป ออกไป ถูกพาไป ถูกนำไป เพราะกามตัณหา อธิบายว่า เหมือนมนุษย์ย่อมไป ออกไป ถูกพาไป ถูกนำไปด้วยยานพาหนะ คือ ช้าง ม้า โค แพะ แกะ อูฐ หรือลา ฉันใด สัตว์ย่อมไป ออกไป ถูกพาไป ถูกนำไป เพราะกามตัณหา ฉันนั้นเหมือนกัน รวมความว่า ถ้าเมื่อสัตว์นั้นอยากได้กามอยู่ คำว่า เมื่อสัตว์เกิดความพอใจแล้ว อธิบายว่า คำว่าความพอใจได้แก่ ความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ ความกำหนัดด้วยอำนาจความใคร่ ความเพลิดเพลินด้วยอำนาจความใคร่ ความทะยานอยากด้วยอำนาจความใคร่ ความเยื่อใยด้วยอำนาจความใคร่ ความเร่าร้อนด้วยอำนาจความใคร่ ความสงบด้วยอำนาจความใคร่ ความติดใจด้วยอำนาจความใคร่ ห้วงน้ำคือความใคร่ กิเลสเครื่องประกอบคือความใคร่ กิเลสเครื่องยึดมั่นคือความใคร่ กิเลสเครื่องกั้นจิตคือความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลาย ความพอใจด้วยอำนาจความใคร่เกิดแล้ว เกิดขึ้นแล้ว บังเกิดแล้ว บังเกิดขึ้นแล้ว ปรากฏแล้วแก่สัตว์นั้น คำว่าสัตว์ได้แก่ สัตว์ นรชน มานพ บุรุษ บุคคล ผู้มีชีวิต ผู้เกิด สัตว์เกิด ผู้เป็นไปตามกรรม มนุษย์ รวมความว่า เมื่อสัตว์เกิดความพอใจแล้ว คำว่า กามเหล่านั้นเสื่อมไป ได้แก่ กามเหล่านั้นเสื่อมไป หรือสัตว์นั้นเสื่อมจากกามทั้งหลาย กามเหล่านั้นเสื่อมไปได้อย่างไร คือ เมื่อสัตว์นั้นดำรงชีพอยู่นั่นเอง โภคทรัพย์พินาศเพราะเหตุ8ประการคือ 1. ถูกพระราชาริบ 2. ถูกโจรปล้น 3. ถูกไฟไหม้ 4. ถูกน้ำท่วมพัดพาไป 5. ถูกทายาทผู้ไม่เป็นที่รักลักขโมยไป 6. โภคทรัพย์ที่ฝังไว้แล้วหาไม่พบ 7. กิจการล้มเหลวเพราะจัดการไม่ดี 8. มีคนล้างผลาญตระกูล ล้างผลาญรุกราน ทำลายโภคทรัพย์เหล่านั้นให้พินาศเกิดขึ้นในตระกูล กามเหล่านั้นเสียไป เสื่อมไป คือ สิ้นไป หมดไป สูญหายไป สลายไปด้วยอาการอย่างนี้ สัตว์นั้นเสื่อมจากกามทั้งหลายได้อย่างไร คือ เมื่อโภคทรัพย์เหล่านั้นยังคงอยู่อย่างเดิมนั่นแหละ สัตว์นั้นเคลื่อน ตายสูญหายไป สลายไป สัตว์นั้นย่อมเสียไป เสื่อมไป คือ สิ้นไป หมดไป สูญหายไป สลายไปจากกามทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า โภคทรัพย์ถูกโจรปล้น พระราชาริบเอาไป ไฟไหม้ เสียหาย อนึ่ง บุคคลผู้เป็นเจ้าของ ย่อมทอดทิ้งสรีระ พร้อมทั้งทรัพย์สิน ไปเพราะความตาย นักปราชญ์ทราบดังนี้แล้ว พึงใช้สอยและให้ทาน ครั้นให้ทานและใช้สอยตามสมควรแล้ว จึงไม่ถูกนินทา ย่อมเข้าถึงสวรรค์ รวมความว่า กามเหล่านั้นเสื่อมไป คำว่า สัตว์นั้นย่อมเจ็บปวด เหมือนถูกลูกศรแทง อธิบายว่า สัตว์ผู้ถูกลูกศรแทง เหล็กแทงก็ตาม ถูกลูกศรกระดูก ลูกศรงา ลูกศรเขา หรือลูกศรไม้แทงก็ตาม ย่อมเจ็บปวด ดิ้นรน กระสับกระส่าย เดือดร้อน เจ็บกาย เจ็บใจ ฉันใด วัตถุกามแปรเป็นอื่นไป ความเศร้าโศก ความคร่ำครวญ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจย่อมเกิดขึ้น ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์นั้นถูกลูกศรคือกาม และลูกศรคือความเศร้าโศกแทงแล้ว ย่อมเจ็บปวด ดิ้นรน กระสับกระส่าย เดือดร้อน เจ็บกาย เจ็บใจ รวมความว่า สัตว์นั้นย่อมเจ็บปวดเหมือนถูกลูกศรแทง ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ถ้าเมื่อสัตว์นั้นอย่าได้กามอยู่ เกิดความพอใจแล้ว กามเหล่านั้นเสื่อมไป สัตว์นั้นย่อมเจ็บปวด เหมือนถูกลูกศรแทง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผู้ใดละกามได้ เหมือนคนเดินเลี่ยงหัวงู ผู้นั้นมีสติ ล่วงพ้นตัณหา ที่ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก สาธุ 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 คำอธิบายจากเชิงอรรถ ชนบทหมายถึงรัฐหลายๆรัฐมารวมกัน มีกาสีชนบท และโกศลชนบทเป็นต้น กองพลรบมีสี่เหล่าคือ 1. กองพลช้าง 2. กองพลม้า 3. กองพลรถ 4. กองพลทหารราบ คลังหลวงมี3อย่างคือ 1. คลังทรัพย์สิน 2. คลังพืชพันธุ์ธัญญาหาร 3. คลังผ้า กามาวจรคือระดับจิตของผู้ที่ยังปรารถนากามเป็นอารมณ์ได้แก่จิตของสัตว์ในกามภพทั้ง 11 ชั้น คือ 1. อบายภูมิ 4 2. มนุษยโลก 3. สวรรค์ 6 ชั้น รูปาวจรคือระดับจิตของผู้ได้รูปฌาน ได้แก่สัตว์ผู้เกิดในพรหมโลก 16 ชั้น ตั้งแต่ชั้นพรหมปาริสัชชา จนถึงชั้นอากานิฐา อรูปาวจรคือระดับจิตของผู้ได้อรูปฌานได้แก่สัตว์ผู้เกิดในอรูปพรหม 4 ชั้น ชื่อว่าจิต เพราะเป็นสภาวะวิจิต ชื่อว่ามโน เพราะรับรู้อารมณ์ ชื่อว่ามานัส เพราะมีธรรมที่สัมปยุตกับมโน หรือมานัส ก็คือใจนั่นเอง ชื่อว่าหทัย เพราะอยู่ภายใน ชื่อว่าปัณฑระ เพราะเป็นธรรมชาติผ่องใส ชื่อว่ามนายตนะ เพราะเป็นที่อยู่อาศัย เป็นบ่อเกิด เป็นที่ประชุม เป็นแดนเกิดแห่งใจ ชื่อว่ามนินทรีย์ เพราะเป็นใหญ่ในการรับรู้อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณ เพราะรับรู้อารมณ์ต่างๆ ชื่อว่าวิญญาณขันธ์ เพราะเป็นกองแห่งวิญญาณ ชื่อว่ามโนวิญญาณธาตุ เพราะเป็นสภาวะที่รับรู้และรับทราบอันสมควรแก่ธรรมทั้งหลาย มีผัสสะเป็นต้น มานพมาจากคำว่า มนุ หมายถึงบุตรของพระมนู พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 29 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 21 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย มหานิเทศ อรรถกวรรค เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์